สบายดีคุณแม่พี่น้องเมื่อนี้มาเก็บเพชรไก่น้อยน้ำกันเนาะเต็มเลย
เฮ็ดปวกไก่น้อยวะ
เฮ็ดหยังก่อน
เฮ็ดหยังดอก
เค็ดบวกไก่น้อยเนาะ
เฮ็ดปวกไก่น้อยเนาะพี่น้องนี่เห็นบ่สีขาวๆนี่แม่นบ่เด้อเกิดแคมน้องช้าพี่น้องโอ้เต็มไปเลย
มันบอกมันเกิดมาจากตีนบ่
โดยมันเกิดมาจากดินนะดอก
เกิดมาจาก
นี่ดอกเลย
ว้า
หลายพี่พี่แม่นเบิดนี่แท่นก็แม่นเบิดนี่
ว แม่เลยทางนี้ก็แม่มีเราไม่ออกให้ลูกนะ
โดยแล้วพอย่อออกลูก
ถ้าไปต้องช่วยในเดือนใหม่
หลอกหน่อยนี่เราต้องเก็บน้ำเลย
อืม
ตัดดินอย่างน้ำไปได้ได้ด้วยมันจะง่ายในการด่างเนาะพี่
แม่แหละ
เต็มไว้พี่น้องนี่แคมน้องเชี่ยวขาวแม่นเบิดนี่
เลย
หลายพ่อ
เอาเดียว
ลูกเค็งค่ะ
แต่ว่าหลอกมันหน่อยอาจจะเก็บยากจังหน่อยพี่น้องเนาะ
ลูกเค็งค่ะก็เป็นสีชวน
อืม
มันเกิดวะ
เกิดอะไร
มันเกิดแค่น้องสา
ของก้อนบ่แม่
เลย
ดินในเฮือนนี่นะพี่น้อง
ไทยงัวหน่อยกินหยาเนี่ยพ่อมันใหญ่หรือว่างัวหน่อยฮะพ่อ
ยังดอก
มันใหญ่แล้วจะผูกมันได้
บ่บ่ทันย้ายดอก
มันสิได้ปลูกเอา
มันกินหยาได้จ้ะ
นี่คือเห็ดปวกไก่น้อยพี่น้องเอ้ยสะออนได้อผัวอ๋อพี่น้องเอ้ยเต็มเลยนี่ดูเก็บบ่พี่น้องผัว
ค่ะ
เนาะมันน้อยโพดเนาะ
มันก็มัน มันยังบ่หนาวมันก็เก็บได้อยู่แต่มันต้องใช้เวลา
ต้องใช้เวลาในการเก็บพี่น้องเอ้ยนี่ก็จุ่มหนึงอีกนี่
จุ่มกันอยู่แล้วพ่อแม่พี่น้องนี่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 เต็มหมดเลยอยู่นี่ฮะ
ก็จุ่มหนึ่งพี่น้องเอ้ย
อาพ่อดูนี่นี่
อ๋ออยู่ผูกก็มีบ่
น้อย
เออ
มีบ่ทุก
มันคือบ่เป็นเห็ดปวกใหญ่วะ
เนาะอีกก็มีแล้วเนาะ
อืมดูดิเขาไปลงี
นี่พ่น้องเอ้ยนี่กระป๋อมนะพี่น้องนี่กระป๋อมพี่น้องกระป๋อมนี่
เอาหมามังกรทำไมมันเกิดลายแท้
อันนี้กระป๋อมเลยอุ้ยเนย
มันเถอะหมามังกรทำไมเกิดลายแท้
พาพี่ พอมาปลูกใช่ดอก
อืม
มีพาพี่พาน้องมาเก็บเห็ดกันเด้อเห็ดปลูกกันหน่อยพี่น้องพี่
นี่หมามังกรกระปลูก
ใครดูเก็บกันมาเด้
หมามังกรพอเขาก็ปลูกเนาะ
อ ยังดอก
หมามังกรก็ปลูกเนี่ยเนาะ
โดยปลูกป้าไว้ดอกว่าได้กินดอก
ใหญ่มาก ใหญ่มากก็ได้เป็นอหยังและได้กินและนี่มาเคียบ
จะมีมาเดียวบ่เฮ้ย
อืม
มาเคียบเกิดกระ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 เน่าได้เป็นหมากะ
นี่พาพี่พาน้องมาเก็บเห็ดปวกไก่หน่อยกันเด้อใครรู้เก็บมาเด้อมาเด้อมาเด้อ
มกกิน
มกกินบ่
ใช่แล้ว
พวกพี่
แม่นเบิดพี่น้องนี่
ไผสิปิ้งได้ ลูกจะอยากกินปิ้งมาสร้างว่า
อ๋อพี่น้องพี่
คิดยาก
เต็มเลย
ป้า ทีนี้น้องก็เห็นแดงเพราะ
ถ้าเห็นคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เด้อสำหรับคลิปนี้เอาเท่านี้แล้วกันเนาะ
เดินพาไปเบิ่งอยู่บ้านหนึ่ง
เก็บก่อนบ๊ายบาย
อืมลาม